วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถวัดทับหลวง ตำบลทับหลวง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก โดยเป็นศูนย์กลางจัดกิจกรรมต่างๆของประชาชนตำบลทับหลวง รวมถึงการจัดตั้งกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองอำเภอบ้านไร่ ปัจจุบันมีพระสงฆ์จำพรรษาห้ารูป มีพระสมุขำมาอินทวีโรเป็นเจ้าอาวาส และมีพระโสพลพัฒนคุณ ทินสุทินโนเจ้าอาวาสวัดผู้น้อย อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เป็นพระอุปถาก สำหรับอุโบสถหลังใหม่นี้ คณะสงฆ์ร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดสร้างขึ้น เพื่อทดแทนอุโบสถหลังเดิม โดยขออนุญาตใช้แบบพระอุโบสถวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร จากมูลนิธิชัยพัฒนา และได้รับพระราชทานพระราชานุมัติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นอาคารทรงไทยสูงสองชั้น โครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็ก ผนังก่อฉาบปูนขนาดกว้าง แปด เมตร ยาว สิบแปด เมตร ชั้นบนประดิษฐานพระพุทธชินราชจำลอง ขนาดหน้าตัก ห้าสิบเก้า นิ้ว ลงรักปิดทอง ส่วนชั้นล่างใช้เป็นศาลาอเนกประสงค์ ในการปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์และประชาชนทั่วไป แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากนั้นทรงหล่อพระพุทธปฏิมาพระคู่บ้านคู่เมืองปางมารวิชัยขนาดหน้าตัก สามสิบ นิ้ว เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านทับหลวง โดยจำลองจากพระพุทธรูปที่ชาวบ้านจากเมืองเวียงจันทร์ซึ่งอพยพมาตั้งถิ่นฐานบริเวณบ้านทับหลวง ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม และได้อัญเชิญพระพุทธรูปมาด้วยสององค์ คือพระพุทธรูปองค์เล็กและองค์ใหญ่ ต่อมาพระพุทธรูปองค์เล็กได้สูญหายไป คงเหลือแต่พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ปางมารวิชัยฐานสูง มีนิ้วพระหัตถ์เสมอกันแบบศิลปะล้านช้าง หน้าตักกว้างสี่นิ้ว องค์พระสูงเจ็ดนิ้ว ส่วนฐานเป็นโลหะสำริดสูง ห้าจุดห้า นิ้ว อันเป็นที่เคารพสักการะบูชาของประชาชนในย่านนี้สืบมาจนปัจจุบัน ชาวบ้านทับหลวงจึงขนานนามว่าพระคู่บ้านคู่เมือง โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริจาคทรัพย์เพื่อบำรุงวัดทับหลวงเฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเข็มที่ระลึกอักษรพระนามาภิไธยสธ เสร็จแล้วทอดพระเนตรนิทรรศการโครงการพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการพัฒนาด้านต่างๆ ซึ่งได้ใช้พื้นที่ภายในวัดรอบอุโบสถจัดทำเป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ด้านการเกษตรให้แก่ประชาชนที่สนใจ อาทิ การปลูกข้าว การสีข้าว การปลูกพืชผักสวนครัว การเลี้ยงปลา ตลอดจนการปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยกังหันน้ำชัยพัฒนา และการใช้พลังงานทดแทนจากแสงอาทิตย์พร้อมกับนำหลักบวรหรือการมีส่วนร่วมบ้านวัดโรงเรียน มาเป็นแกนหลักในการขยายผลและส่งเสริม สู่การพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืนต่อไป เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดศรีอุทุมพร อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ทรงยกช่อฟ้าอุโบสถ ซึ่งพระครูนิทัศน์ประชานุกูล เจ้าอาวาสพร้อมคณะสงฆ์ คณะกรรมการวัดและชาวบ้านปรึกษาหารือกันดำเนินการสร้างบูรณะขยายและยกอุโบสถเป็นแบบสองชั้น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนื่องจากอุโบสถเดิมสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตั้งอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำ มีน้ำท่วมขัง ดำเนินการจนเกือบแล้วเสร็จ ขยายเขตสีมารอบอุโบสถใหม่ ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธศรีอุทุมพร ประติมากรรัตนมุนี พระประธานอุโบสถชั้นล่าง และทอดพระเนตรประติมากรรมปูนปั้นฝาผนังอุโบสถ ใช้รูปแบบกรรมวิธีสมัยโบราณที่เรียกว่าปูนตำ ตกแต่งด้วยเครื่องเบญจรงค์ถ่ายทอดประวัติของพระครูจ้อย จันทสุวรรณโน อดีตเจ้าอาวาสรูปแรก และร่วมกับชาวบ้านดำเนินการสร้างวัดแหล่งน้ำและโรงเรียน สืบทอดวัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนพัฒนาความเป็นอยู่ของชุมชนบ้านวังเดือเรื่อยมา จนชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาหลวงพ่อจ้อย ประติมากรรมปูนปั้นฝาผนังอุโบสถ ยังจัดแสดงพุทธธรรมนายของพระพุทธเจ้า ที่มีต่อพระสุบินนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศล รวม สิบหก ข้อ และการเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จากนั้นทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธชินสีห์พระประธานมณฑปหอไตร แล้วทรงวางพวงมาลัยสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อจ้อย วัดศรีอุทุมพรสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายภาคสี่สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เรียกว่าวัดวังเดือ กรมการศาสนาประกาศให้ตั้งวัดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ชื่อว่าวัดศรีอุทุมพร มีอุโบสถสองชั้น และมีพระประธานอุโบสถทั้งสองชั้นโดยชั้นบนมีพระพุทธสุโขทัยสุขใจเป็นพระประธาน ภายในวัดยังมีอาคารเสนาสนะต่างๆ โดยมีเจ้าอาวาสและพระสงฆ์จำพรรษารวม สิบเจ็ด รูป เวลา สิบห้านาฬิกาแปดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ แปด จังหวัดนครสวรรค์เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับสิบสอง ถนนโกสีใต้ ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจัดสร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสนับสนุนงานบริการโลหิต และเพื่อรองรับการขยายงานบริการโลหิตแบบครบวงจร ในส่วนพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง เป็นการเพิ่มศักยภาพงานบริการโลหิตทั้งในสถานที่และนอกพื้นที่หน่วยรับบริจาคโลหิต สามารถตรวจคัดกรองโลหิตด้วยวิธี เอ็น เอ ที สามารถควบคุมคุณภาพโลหิต และส่วนประกอบโลหิต โดยมีพื้นที่ใช้สอย สี่พัน สองร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร ประกอบด้วยอาคารสำนักงานสูง สาม ชั้น มีห้องรับบริจาคโลหิต ห้องจ่ายโลหิต ห้องเย็นเก็บรักษาโลหิตและส่วนประกอบโลหิต อาคารพัสดุและหอพัก อาคารซ่อมบำรุงและอาคารทิ้งขยะรวม สำหรับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ แปด จังหวัดนครสวรรค์จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อเป็นศูนย์กลางการให้บริการโลหิตในภูมิภาค ทำหน้าที่สนับสนุนการจัดหาโลหิตให้เพียงพอแก่ความต้องการของผู้ป่วย และมีคุณภาพปลอดภัย มีมาตรฐานเดียวกันกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ตลอดจนจ่ายโลหิตทั้งในสถานการณ์ปกติ หรือเมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน หรือเมื่อมีภัยพิบัติได้ทันท่วงที ให้บริการแก่โรงพยาบาลเครือข่ายในจังหวัดภาคเหนือตอนล่างประกอบด้วยจังหวัดนครสวรรค์ กำแพงเพชร ตาก อุทัยธานี ชัยนาท และพิจิตร ครอบคลุมการให้บริการแก่ประชากรกว่า สี่ ล้านคน